แต่ละมื้อแต่ละวัน นางนี่ โอ้ ค่ะค่ะค่ะเอาเกาเกาพุงให้ อืม แน่บ้านแน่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 เอาเอาเอา เอาบ่พอใจเริ่มขยับอ่ะเกาพุงให้ แน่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 อ่าอ่าอ่าเออดิเที่ยงแล้ว ที่กูดูที่กูอ่าโอเคค่ะ ในบ้านแน่แน่อ่า อู้สูกูมีมือเดียวหนึ่งเด้ เทื่อละตัวดู ฟินยังเออฟิน โอ้ฟินจังเลยครับ อ่าตาสวยค่ะตาสวย เกาพุงให้สวย อืม กูไม่บาดกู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  กูอ่าเหนียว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  สวยมองคอแล้ว ตาสวยค่ะโอเคค่ะ อืมไม่บาดบาดบาดอุ้ยอุ้ยก่อน อย่าเพิ่งเหนียว นานแล้วของตัวเองอ่ะ แม่ยังได้เกาพุงนิดเดียวเอง ก้อนบาดก้อนโอ้เมียง ทูแคนกูเป็นแพ้ไปแล้ว ฟินค่ะฟิน <laughs> เซ็งบางนี้เซ็งบ่ได้นวดอีนี่ฟิฟินได้เกาโอ้มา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 เหนียวอ่ะเดี๋ยวเกานวดนวดนวดให้เหนียวนวด หนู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 กำลังฟินเลยค่ะโอเคค่ะอ่านวดนวดเกาให้สวย ฮ่า อืม มันเขียนแล้วบ่นวดให้มัน จริงๆนวดมาให้มันโดนเติบแล้ว สิบนาทีแล้ว เกาให้สวยกัน ฟินฟิน ตึงตึงตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อ่ะปล่อย เนี่ยมีอาการครั้งนี้ครั้งนี้อ่ะ สวยขึ้นมานอนดีๆสิ นอนดีๆนอนดีๆ เออนี่เอานอนนอน เอา อืม เหนียว เหนียว เมีย เหนียว อุ้ยอุ้ยอ่อนอ่อนมันอ่อน ฟินไหมคะสวย ฟิน ฟินแห้งบาด ฟินแห้ง พอละ <laughs> เครียด โอเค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  โอเคโอเค เครียดเนาะอีดิ เครียดเป็นนะมึง หืม ฟินแห้งเบิดฟินฟินฟิน ฟินแห้ง เหยียดขี้คร้านกันดอกเออ เหยียดขี้คร้านกันดอก อ่ะพอละ อืม ก็เจ้าไม่แท้ อืม เจ้าเลยบ่ เฮ้ย เจ้าก็เจ้าเลยนอนกันดอกอืม